แดดร้อนจัง ยังอะไรกินมั่งว่าเจ้านี้ร้อยๆวะช่วงนี้แดดร้อนๆแบบนี้ ไม่รู้ห้าได้ร้อยๆก็ต้องบ้านเรามาปากใต้บ้านเราเนี่ยต้องห้าได้ร้อยไปได้ตามโน้น ร้อยร้านเทียนร้านเทียน ร้านเทียน เรียนนี่หน่วยเติบๆนี่บอกกล้ามาดิครับ
สวัสดีครับ
เรียนจังหวัดไรครับนี่
ของระยองครับ
ระยองระยองนี้ระยองนี้ นี่หน่วยต้อง3 บาทมาก หน่วยต้อง3 บาท มาจากหน่วยดิบอกกัน นี่จิ้มต้องจิ้ม บอกเนี่ยครับได้ดี ดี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  เขาเรียกว่าเรียนอะไรนี่เรียนปันนะครับ
หมอนทองครับ
ม่อนทอง ดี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 พี่น้องนี่ก็ปอกไว้แล้ว เรียนระยอง ม่อนทองเหนือเรื่อง และตอนนี้เดี๋ยวชิมไปเลยว่าร่อยไม่ร่อยนะ นี่ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ไอ้นี่กลางตลาดนัดปลายางเลยครับ
กลางตลาดนัดป่ายาง
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันไม่เว้นวันพระ
ไม่เว้นครับไม่เว้นไม่เว้น
เฮ้ยมาชิมก่อนพี่น้องครับนี่นี่นี่ม่อนทองระยองแล่ดีวะนะ โอ้โห สุดยอด มันได้ไปเยอะจากตะวันจันทร์18 <laughs> เฮ้ย พี่น้อง แต่ว่ามีอยู่อย่างร้อยว่าเรียนม่อนทอง มันมีคอนเสิร์ตอยู่คอนเสิร์ตหนึ่งครับพี่น้อง จัดเตมานั่ง เจอคอนเสิร์ตว่า มานั่งซิตี้เฟสครั้งที่หนึ่ง คอนเสิร์ตนี้อยากแนะนำพี่ๆน้องๆเลยว่า ไปเถอะครับ คุ้มค่านำทีมโดยลำไยไหทองคำ <laughs> ลำไยทองคำตัวอยู่โรงเลย จัดโดยน้องนามวัชพรครับ แล้วก็นายกก้อยนายกก้อยที่มานั่ง แล้วก็มีวงขอนตาแก่กันเลยผมแล้วก็ศิลปินเยอะแยะมากมายครับรู้สึกว่าถ้าว่าใครจองบัตรตอนนี้นะใครจอง10 ใบได้ฟรี1 ใบ <laughs> ได้นะร้อยว่าเรียนม่อนทองเลยแคบๆนะครับนะมะนังซิตี้เฟสครั้งที่หนึ่งกับรับรองว่าร้อยแล้วมันศิลปินนี่อยู่เยอะมากมายเลย
วันไหนน้องวันไหน
นะครับ วันที่1 ตุลาคมครับวันที่1 ตุลาคมแค่ไปจอง10 ใบได้ฟรี1 ใบนำทีมโดยลำไยไหทองคำรับรองว่าร้อยว่าเรียนม่อนทองเลยพี่น้องเอ้ยแล้วเจอกันนะครับ ไป